สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกันอีกแล้วนะคะ กับการเล่นเกม เกมของเราวันนี้เป็นเกมของค่าย พี เอส เนาะ ตัวเกมนะคะ ชื่อเกมอะไรเจ็ดเจ็ดเจ็ดมันเป็นตองเจ็ดนะ อาจจะเหมือนแบบ เอามาอ้างอิงว่ามันอาจจะแบบเจ็ดเจ็ดเจ็ดโอ้โห แบบว่าสับมากปังมาก เลขตอง ด้วยเรื่องของตัวเกมนะคะ พอเข้ามาเหมือนเดิมเลยลิงก์ลิงก์ที่เราแปะเอาไว้ ทุกคนสามารถที่จะเข้ามาเลือกเล่นเกมตัวนี้ได้ เพราะว่าตัวลิงก์ก็มีเกมค่อนข้างที่จะหลากหลายนะคะ เดี๋ยวเราจะแปะลิงก์ลิงก์ไว้ลิงก์ไว้ลิงก์ไว้ให้ข้างล่างเนาะ ทีนี้ตัวเกมอะค่ะ ด้วยตัวเจ็ดเจ็ดเจ็ดเนี่ยภาพที่เข้ามาก็อาจจะมีความแตกต่าง เพราะว่าเขาให้mood อารมณ์เหมือนเราเล่นอยู่คาสิโนเลย Win up to คูณพันนะจ๊ะ วันนี้เราก็เล่นเบาๆ แล้วก็เติมเครดิตไปก่อนสองสตาร์ทเครดิตที่ เก้าเจ็ดสอง เนาะ ไม่เป็นไร อ่ะ เรามาลองดูกันนะคะวันนี้ว่าเราจะหมุนด้วยตัวเกมนี้มันจะเป็นยังไง ใครที่เข้ามาแล้วนะคะ ชอบการเล่นเกมของเราก็สามารถกด subscribe กดไลค์ กดติดตามได้เลยนะจ๊ะ เราจะได้มาดูกันว่าเกมในแต่ละสัปดาห์ในแต่ละครั้งของค่าย พี เอส เนี่ยมันสนุกยังไง แล้วก็มันมีอรรถรสยังไง มันมีรสชาติยังไง ด้วยตัวเกมนี้เนาะ แอบเห็นแอบเห็นว่าถ้ามันหมุนแล้วมันเป็นตรงสีเดียวกันน่ะ มันจะเก็บเหรียญไปซ่อนไว้ข้างบนนี่ไงนี่ไง มันจะเก็บเหรียญไปซ่อนไว้ข้างบนนะคะ มันโอ้ ถ้ามีความสีต่างกันก็เหมือนจะได้บางอย่าง มาดูกันว่าเราจะ spin ไปได้ มากได้น้อยได้นานขนาดไหนนะคะ ปกติก็จะเลือกตามสะดวกเลย อัตโนมัติก็ได้ กดเองก็ได้ ถ้าอยากลุ้น เราก็ชอบการลุ้นแบบเรื่อยๆเนาะ วิธีการกดง่ายๆเหมือนเดิมนะคะ เติมเดิมพัน ลายวินหก ตัวเกมนะคะ ก็ค่อนข้างมีสีสันที่สดใส เล่นกันครั้งนี้ก็ถือว่าเล่นเรื่อยๆเล่นเพลินๆแล้วกันเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเครดิตจะเพิ่มมากน้อยแค่ไหน จริงๆ ใครที่แบบว่าเซียนๆอะนะคะ ก็สามารถที่จะเพิ่ม up level ของเครดิตได้ ตอนนี้เราก็เล่นกินน้อยแต่พอตัว อัพแบบเล่นเพื่อความสนุกสนาน แล้วมา test ให้ดูว่าตัวเกมเนี่ยของเขามีสีสันที่น่าสนใจขนาดไหนนะคะ ลองดูนะคะทุกคน ใครที่เข้ามาแล้ว สามารถมาเล่นด้วยกันมาพูดคุยกันได้ ตัวเกมเลขเจ็ดเจ็ดเจ็ดมันอาจจะมีความหมายแฝงเนาะ แต่ว่าเขาก็ค่อนข้าง create ในเรื่องของสีนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกัน อันนี้เราก็จะกดสม่ำเสมอ เพิ่มไปอีก ยี่สิบ ครั้ง ก็จะหมุนไปเรื่อยๆ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะเพิ่มลดเพิ่มลดบวกขนาดไหน ตัวเกมนี้จริงๆแล้วเล่นไปเรื่อยๆ ก็รู้สึกว่ามีการเพิ่มยอดได้ไม่ยากนะ มันก็เพิ่มขึ้นให้เราได้อยู่เรื่อยๆนะคะ ถือว่าน่าสนใจตัวเกมนี้รอบหน้าเดี๋ยวลองจะมาปั่นยอดที่มันมากขึ้นดู ให้มาติดตามกันว่าครั้งหน้าเนี่ยยอดจะ up level หรือ up ยอดไปได้มากน้อยขนาดไหน ยังไงวันนี้ก็มีกินมีกินว่ามีขนมกินเครดิตแบบกรุบๆนะคะ ยังไงก็ใครที่เข้ามาแล้วนะ ขอให้ enjoy แล้วก็สนุกกับการเล่นเกมในวันนี้แล้วก็ในครั้งต่อๆไปเข้ามาติดตามชมแล้วก็พบกันใหม่การอัปอัปเดตเกมของค่าย พี เอส จะเป็นยังไง เดี๋ยวเรามาชมกันในคลิปต่อไป วันนี้ขอให้ทุกคนเฮงๆแล้วก็รวยๆสวัสดีค่ะ